สวัสดีคุณพี่ทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ในรอบของลาวพัฒนาและลาวสามัคคีค่ะ มาลุยกันต่อรวยกันต่อ จัดหรือยังจัดหรือยังคุณพี่ยังทันอยู่นะคะ ตอนนี้ ยังเหลือเวลาอยู่สำหรับ ลาวสามัคคี พัฒนาไม่แน่ใจทันหรือเปล่า พัฒนา โค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้ ใครที่จัดไว้แล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้าไว้เลยค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วย ขอต้อนรับสู่ช่องขุนค้อนค่ะ ขุนค้อนเทพเจ้าแห่งความรวยความปังมาแล้วจ้า เจอ อ่ะหมดเวลาแล้วนะคะตอนนี้ปิดรับทั้งสองแล้วทั้ง พัฒนาและสามัคคี เดี๋ยวไปรอลุ้นผลกันได้เลยขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกท่านค่ะ เด้งๆแตกสามกันทุกท่านเลยเด้อไปฟังผลกันได้เลยจ้า
หน่วยที่ 5 และหน่วยที่ 6 การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลัก พร้อมทั้งบรรจุหน่วยบานเลขเสี่ยงเข้าใส่อุปกรณ์ มีทั้งหมด 6 หน่วยบาน ซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลข 1 ไปหาหมายเลข 6 หน่วยที่ 1 หมายเลข 1 หน่วยที่ 2 หมายเลข 2 หน่วยที่ 3 หมายเลข 3 หน่วยที่ 4 หมายเลข 4 หน่วยที่ 5 หมายเลข 5 และหน่วยที่ 6 หมายเลข 6 ການບັນຈຸໜ່ວຍບານເຂົ້າໃສ່ອຸປະກອນເລກສ່ຽງປະຈຳຫຼັກກໍໄດ້ສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການ ຜູ້ຕາງໜ້າຈາກກະຊວງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ ໄດ້ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນສ່ຽງໜ່ວຍບານໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 1 ຂໍຮຽນເຊີນ. ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ. ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນກຳລັງທຳການໄຂໜ່ວຍບານໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 1 ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 1 ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນທີ່ປະຈຳຢູ່ໃນຕູ້ໝາຍເລກ 1 ພ້ອມທັງຄະນະກຳມະການ ໄດ້ອອກມາປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ອຸປະກອນວົງກົມ. ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນຈະໄດ້ທຳການໝູນອຸປະກອນວົງກົມເປັນຄັ້ງທີ 1. ຈຸດປະສົງໃນການດຳເນີນທຸລະກິດຫວຍພັດທະນາ ແມ່ນເພື່ອລະດົມທຶນຊ່ວຍກັນປະກອບໃນການພັດທະນາປະເທດຊາດ ແລະ ການສ້າງບັນຍາກາດປະຊາຊົນ ແລະ ຜ່ອນຄາຍອາລົມ ໃຫ້ການສ່ຽງໂຊກສ່ຽງເງິນດ້ວຍຄວາມສະໝັກໃຈ. ອີກດ້ານໜຶ່ງກໍເພື່ອຈຳກັດການພະນັນຕ່າງໆທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ. ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ. ຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນໄດ້ຈັບເອົາໜ່ວຍບານ ແລະ ນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງຮັບ ຢູ່ທີ່ຕຳແໜ່ງຫຼັກແສນ. ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການ ຜູ້ຕາງໜ້າຈາກກະຊວງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ ໄດ້ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນສ່ຽງໜ່ວຍບານໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 2 ຂໍຮຽນເຊີນ. ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ. ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນກຳລັງທຳການໄຂໜ່ວຍບານໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 2 ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 4. ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນທີ່ປະຈຳຢູ່ໃນຕູ້ໝາຍເລກ 4 ພ້ອມທັງຄະນະກຳມະການ ໄດ້ອອກມາປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ອຸປະກອນວົງກົມ. ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນຈະໄດ້ທຳການໝູນອຸປະກອນວົງກົມເປັນຄັ້ງທີ 2. ການຈັດຕັ້ງອອກເລກລາງວັນຫວຍພັດທະນາແມ່ນລວມສູນຢູ່ບ່ອນດຽວ ຢູ່ທີ່ບໍລິສັດລັດວິສາຫະກິດຫວຍພັດທະນາ ບ້ານທີ່ກຳລັງຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໄດ້ຈັດກິດຈະກຳອອກເລກລາງວັນເປັນເອກະພາບກັນໃນຂອບເຂດທົ່ວປະເທດ. ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ. ຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນໄດ້ຈັບເອົາໜ່ວຍບານ ແລະ ນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງຮັບ ຢູ່ທີ່ຕຳແໜ່ງຫຼັກຮ້ອຍ. ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການ ຜູ້ຕາງໜ້າຈາກກະຊວງການເງິນ ໄດ້ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນສ່ຽງໜ່ວຍບານໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 3 ຂໍຮຽນເຊີນ.
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายนโยบายหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่3ได้แก่หมายเลข3ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลข3พร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่3การออกเลขรางวัลหวยพัฒนา นอกจากจะมีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพและทางวิทยุกระจายเสียงท่านยังสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ซึ่งท่านสามารถติดตามรับชมได้ตามช่องทางที่ท่านสะดวก ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้เกียรติขึ้นเสียงในบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่4ขอเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายนโยบายหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่4ได้แก่หมายเลข5ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลข5พร้อมทางคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่4ภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสดจึงจะมีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้ท่านได้รับทราบทางหนังสือพิมพ์ในโลกทับไปเซ็นหนังสือพิมพ์เขียนใหม่หนังสือพิมพ์ประชาชนและหนังสือพิมพ์ประเทศลาว ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้เกียรติขึ้นเสียงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่5ขอเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายนโยบายหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่5ได้แก่หมายเลข6ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลข6พร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่5เงื่อนไขในการรับรางวัลหวยพัฒนาใบหวยต้องอยู่ในสภาพปกติบ่ฉีกขาดเปื้อนเปื้อนบ่มีรอยปลอมแปลงใดๆท่านจึงสามารถรับเอารางวัลได้ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย และในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว ได้เกียรติขึ้นเสียงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่ 6 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่ 6 ได้แก่หมายเลข 2 ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลข 2 พร้อมทางคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้ย่อคันยกเพื่อเฮ็ดให้หน่วยบานตกลงมาสู่บ่อนรองรับทางด้านนอก ขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น
ขณะนี้หน่วยบานทั้ง6หน่วยบานก็ได้ถือนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่จกเสียงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ 16 ออกครั้งวันที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 รางวัลเลข6ตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 2 3 8 3 6 8 2 3 8 3 6 8 เลข5ตัวได้แก่หมายเลข 38368 38368 เลข4ตัวได้แก่หมายเลข 8368 8368 เลข3ตัวได้แก่หมายเลข 368 368 เลข2ตัวได้แก่หมายเลข 6868 และเลข1ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 8 หมายเลข 8 ผลการออกเลขรางวัลหวยเลข6ตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน 4/40 ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການຜູ້ຕາງໜ້າຈາກກະຊວງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ ໄດ້ໃຫ້ກຽດກົດປຸ່ມອຸປະກອນອອກເລກລາງວັນເປັນຄັ້ງທີ 1 ຂໍຮຽນເຊີນ. ຫວຍຕຳລາຝັນ 4/40 ເປັນເກມນຳສັດທີ່ກຳນົດຂຶ້ນຈາກພື້ນຖານຫວຍນຳສັດທີ່ມີທັງໝົດ
ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลาวพัฒนา 238 368 ข้างบน 368 และข้างล่าง 83 ค่ะ โอ้โห 8 เด้งๆไปเลย เจเจบอก 4 ตัวแตก โอ้โห อัด 28 เหมือนกันเลยพี่ลุงตะวันมา 83 โอ้โห ไปข้าวบอกเด้งๆเลย 68 แสดงความยินดีด้วยค่ะ เด้ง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 เลยพี่หมูหวาน ยินดีด้วยค่ะ มา ลุ้นสามัคคีกันต่อค่ะ มาสามัคคีใช้ผล4ตัวหลังนะคะ1ตัวแรกไม่นับ โอ้พี่หมูหวานเสียดายอัด58เหมือนกัน เสียดายมากๆเลย โอ้ ผิดแต้มเดียวใช่ไหม สาแอดสาแอดโอ้โหสามัคคีจอดแล้วนะคะ171และ51 171และ51สำหรับสามัคคี ได้ไหมได้ไหม พี่นกบอกตามมาหลายงวดแล้ว286โอ้ยเฉียดแต้มเดียว สวัสดีพี่ฟองเบียร์ด้วยค่ะพี่ฟองเบียร์ จอ38 84 36โอ้โหยินดีด้วยพี่ฟองเบียร์หวานเจี๊ยบ อ่ะขออนุญาตสรุปผลนะคะสำหรับ ลาวพัฒนาข้างบน368ข้างล่าง83และสามัคคีข้างบน171ข้างล่าง51ค่ะ สามัคคี171และ51 ขอแสดงความยินดีกับพี่ที่ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะคะ กินยาด้วยเบส โอเค พี่หมูหวานขอบคุณมากๆพี่ พี่หมูหวานเช่นเดียวกันเด้อ กินยากินยาพักผ่อนพี่ สำหรับรอบหน้านะคะ ไปลุยกันต่อลุยกันต่อลาวอาเซียนค่ะ อาเซียนก่อน สองทุ่ม 40 นาทีนะคะ ขอให้คุณพี่ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของน้องเบสแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่บ่าย 2 โมงนะคะ บ่าย 2 โมงเจอกันที่ช่องขุนค้อนแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ รอบนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ